สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้เกดก็อยู่ที่โรงเรือนแคคตัสของเกดเหมือนเดิมเลย วันนี้นะคะเกดก็จะมาผสมดินแคคตัสในสูตรของเกดเองนะคะ เกดไม่รู้ว่าของคนอื่นเนี่ยเขาจะแบบมีอะไรอะไรยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าของเกดเนี่ยรับรองว่าเข้มข้นแล้วก็แคคตัสน้อยชอบแน่นอนนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าของเกดเป็นยังไงนะคะ ไปเลย ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะ สิ่งที่เกดเตรียมนะคะ ก็จะมีเป็น นี่เลยถาดแบบว่าถาดเก๋ๆหนึ่งถาด แล้วก็ดินสำหรับปลูก ดินสำหรับปลูกแคคตัส คือในดินเนี้ยที่ซื้อมาเนี่ย เขาจะมีผสมหลายอย่างมากเลย เขาก็จะมีเป็นมูลไส้เดือน ดินภูเขาไฟ ใบก้ามปู จุลินทรีย์ต่างๆ มีหินภูเขาไฟพีทมอสอะไรอยู่ในนี้อยู่แล้วแหละ แต่ว่า เกดรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเข้มข้นพอนะคะ เกดก็เลยจะเอามาเพิ่ม หรือว่าใครที่แบบเป็นดินปลูกแคคตัสเพียวๆก็ได้ แล้วก็มีเป็นนี่ค่ะ ตัวเพอร์ไลท์นะคะ เพื่อทำให้ดินมันค่อนข้างที่จะโล่ง แล้วก็อีกอันนึงก็คือทรายแบบละเอียดยิบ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 นะคะ แล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือนี่หินภูเขาไฟนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปผสมกันเลยดีกว่า โอเคค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะใส่ดินลงไปเลย ดินแคคตัสนะคะ อันนี้ ตรงนี้ใส่ลงไปเยอะๆนะคะ ก็คือตักใส่ลงไปในที่ผสมของเรา เกดจะใส่ไปประมาณ 5 ช้อน 1 2 3 4 5 5 ช้อนนะคะ ใส่ลงไปในถังนะคะ แล้วก็เราจะใส่เพอร์ไลท์ ตัวนี้ มันจะเบาๆเบาๆเลยนะคะ ใส่ลงไปประมาณ 3 ช้อน ก็ใช้ที่ตัก 1 2 3 เสร็จแล้ว ปึ๊บ หลังจากนั้นก็ใส่ทรายค่ะ ทรายแบบร่วนๆเลย ถุงนี้น่าจะประมาณ 50 บาทนะตอนที่ซื้อมา อึ๊บ ใส่ลงไปเลยค่ะ 2 ช้อน 1 อึ๊บ 2แล้วก็เก็บไว้ <coughs> เอาไว้ผสมครั้งต่อไป แล้วก็ต่อไป หินภูเขาไฟ ใส่ลงไป2ช้อนเหมือนกัน เดี๋ยวดูกะอีกทีนึงนะคะ 1 2 3 <laughs> หินภูเขาไฟ3ช้อน เสร็จแล้วก็คนค่ะ คนให้เข้ากัน ให้ดูอีกทีนึงว่าหน้าตาของเกมมันเป็นยังไง หลังจากที่คนทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ ปุ๋ยลงไปด้วย เป็นปุ๋ยละลายช้านะคะ นี่เกดเก็บไว้ในนี้ ใส่ลงไปเลย1ช้อนนี้ให้เต็มๆนะคะ นี่เต็มๆช้อนลงไปเลย1ช้อนค่ะ แล้วก็คนอีกรอบหนึ่ง ให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วค่ะ นี่คือดินที่ผสมแล้ว แล้วก็เอาไปใช้ได้เลย เวลาที่จะปลูกนะคะ ก็เอา ใบก้ามปูนะคะ หรือว่าถ่านรองไว้ข้างใต้ แล้วหลังจากนั้นก็เอาดินเนี่ยใส่ลงไปแล้วก็ปลูกได้เลย แค่นี้เพราะว่ามันมีส่วนผสมทุกอย่างอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ง่ายเลย นี่สังเกตดีๆมันก็จะมีเพอร์ไลท์ อยู่ในนี้ด้วย แล้วก็มี หินภูเขาไฟนะคะ แล้วก็จะมีเป็นปุ๋ย ละลายช้านะคะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ เก๊ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง ProGress 89 ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเก๊จะมาทำอะไรอีกที่เกี่ยวกับต้นกระบองเพชรของเก๊นะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บาย อันยอง
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ